ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมวิวัฒน์ โรจนาวรรณนะครับเป็นเจ้าของร้านน้ำพุบุ๊คสโตร์ที่มี ที่โชว์หนังสืออยู่ห้องเดียวกับ มีสองแผงกับอีกหนึ่งแผงกลางห้องนะครับ เปิดมา เปิด24นะประมาณเกือบ40 ปี 39 ปีนะครับ เป็น ร้านหนังสือที่ ร้านแรกๆนะที่จัดหนังสือ Pocket Book เนี่ยให้เข้าชั้น ตอน 2524 ที่เริ่มเพิ่งเปิดเนี่ย ไม่มีใครสนใจเรื่องหนังสือ Pocket Book เท่าไหร่เจ้าแรกของเมืองบุรีรัมย์ที่เน้นการโชว์หนังสือ Pocket Book นะครับ นับตั้งแต่ปีแรกก็คือ 2524 ถ้านับมาถึง 63 นี่ก็เกือบ 40 ปีนะครับเราขายหนังสือมา 40 ปีแล้วกันนะครับแรกสุดจะเป็นลูกค้าที่ขึ้นลงสถานีรถไฟ นะครับต่อมาก็เป็นสถาบันการศึกษามัธยมกับมหาวิทยาลัย ต่อมาอีก ก็จะมี หนอนหนังสือนะครับ 40 ปีมานี่ผมว่า เราสร้างนักอ่าน คนชอบอ่านหนังสือได้เยอะ แต่มาถึงปีนี้นี่ซบเซาลงครับ ซบเซาลงเนื่องจาก สิ่งแวดล้อมต่างๆมันเปลี่ยนนะครับประเทศเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เปลี่ยนจากปี 2524 นี่จากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะฉะนั้น มันก็มีผลกระทบต่อหลายๆอย่างของมนุษย์ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ Pocket Book ของเรานี่จะเน้น Pocket Book ที่ มีเนื้อหาสาระนะครับเรื่องแปลเรื่องเขียนไทยที่มีเนื้อหาสาระอย่างกรณีวันนี้เราเอา หนังสือที่ได้รับรางวัล ซีไรต์ มาตั้งโชว์ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจน แล้วก็จะอีกแผงหนึ่งวันนี้เราภูมิใจก็คือ เรามีชั้นหนังสือ งานเขียนงานแปลของแดนอรัญ นะครับผมสั่งมาเกือบครบ เรื่องแปลนี่ก็เยอะผมเห็นยังตกใจเลยมันทั้งหมดมันตั้ง กี่สิบปกเนี่ย ถ้าเข้ามาในร้านผมเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหนังสือใหม่นะครับหนังสือใหม่คือหนังสือที่เพิ่งวางตลาดนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นหนังสือเก่าหนังสือเก่าของผมนี่ความหมายก็คือว่า หนังสือเก่าที่ไม่มีจำหน่ายแล้วอันหนึ่งนะครับกับหนังสือเก่าที่เป็น หนังสือที่เก็บส่วนตัวแล้วผมคิดว่าต่อไปนี้ผมจะไม่อ่านแล้วเช่น หนังสือเกี่ยวกับวิชาปรัชญาเนี่ยผมไม่อยากอ่านแล้วเพราะว่า ให้เด็กรุ่นหลังเขาอ่านไปนะครับ เรามีหลายอย่างฮะหนังสือเกี่ยวกับฝึกพูด ผมก็ไม่อยากเก็บแล้ว เพราะว่า ไม่ค่อยอยากพูด อยากเงียบๆมากกว่า เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกันมากเกินไปยุคนี้ คือในส่วนของหนังสือใหม่นี่เราเคยใช้ระบบสมาชิกนะ มีแลกเข้าเนี่ยซื้อหนังสือกี่ร้อยก็ได้ของแถม ได้กระเป๋าได้แฟ้มได้ถ้วยกาแฟ เราทำผ่านมาหมดนะครับ พอมาถึงยุคนี้นี่เราหยุดทำเพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเรา รับสมัครสมาชิกแล้วมีของแถมเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายสูง ในขณะที่รายได้จากการขายหนังสือหน้าร้านเนี่ยมันลดลง นะครับ หนังสือใหม่ ถ้าซื้อเป็นกลุ่มใหญ่นะหมายถึงว่าซื้อไปเรียนเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเราจะมีส่วนลดพิเศษ ส่วนหนังสือเก่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละปก นะครับว่ามันหายาก หรือหาง่าย ผมยกตัวอย่างนะ หนังสือปี 2514 ที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์นะ ชื่อหนังสือปรัชญากรีก ไซส์ A4 หนาเกือบ200 หน้า ปี 2514 เนี่ยขาย 25 บาท สมมุติว่าตรงนี้เป็นหนังสือเก่าผมไม่ได้มีคนสั่งซื้อ ผมจะถามนะ ปกมัน25 บาทเนี่ยคุณจะขายกี่บาท แล้วต้องเอาการพิมพ์สมัยนี้ไปจับเนี่ยฮะ ผมขายหนังสือเล่มนี้ ปรัชญากรีกนะ ของไทยวัฒนาพาณิชย์เนี่ย ผมขาย200 บาท จากราคาเดิมเป็น25 บาท ทีนี้หนังสือเก่าเนี่ยเมื่อขึ้นอยู่กับคุณค่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าหนังสือเก่าทุกเล่มเนี่ยจะขายตามราคาปกได้หรือว่าขายอัพราคาได้ เราดูคุณค่าการพิมพ์ด้วยครับ ผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมนะหนังสือเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์คนอ่าน ไม่มีใครอ่านหนังสือแบบ จะไม่ได้อะไรจากมันเลย ทุกคนอ่านหนังสือเนี่ยต้องได้อะไรจากหนังสือที่ตัวเองอ่าน ถ้าเป็นหนังสือวิชาการ how to นี่ก็เป็นวิธีการที่เรา จะได้จากมันเช่น การสอนพูดต่อหน้าชุมชนเนี่ย นี่คือประโยชน์จากหนังสือสองหนังสือบางเล่ม ในแนว บันเทิงแล้วกันนะครับ เรื่องสั้น หรือบทกวีเนี่ย มันต้องสอนอะไรคนอ่าน นะครับ มันมีคุณค่าเรื่องการสอน การทำให้อารมณ์คนเนี่ย ลึกซึ้งขึ้น ต้องผ่านหนังสือนะครับอ๋อก็มี เครื่องดื่มนิดหน่อยมีตู้แช่นะครับเวลาอากาศมันร้อนเนี่ยเราก็มีสอง ทำเทศกาล เช่นสงกรานต์เนี่ยเราก็จะมี พวกอ่างน้ำพลาสติกขายเพื่อหารายได้จุนเจือนะครับสอง หน้าหนาวเราก็หน้าฝน เราก็ขาย เสื้อกันฝนอะไรพวกนี้นะเพื่อให้มันพอมีค่าใช้จ่าย เลี้ยงชีวิต เมื่อท่านเดินเข้ามาในร้านเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนให้ดูล็อกกลาง ล็อกกลางนี่จะเป็นโชว์หนังสือที่เพิ่งมา วันนี้เราจะโชว์หนังสือเกี่ยวกับหนังสือที่ได้รางวัลซีไรต์นี่ปีล่าสุดนะครับระหว่างทางกลับบ้านนะครับนี่ปีล่าสุด บนโต๊ะนี้จะเป็นซีไรต์ทั้งหมด แต่เล่มนี้อยากจะ เชิญชวนให้ดูเป็นพิเศษเพราะไม่ค่อยมีคนพิมพ์นานแล้ว ใบไม้ที่หายไปหลายปีแล้วที่ไม่ได้พิมพ์นะครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ ประจนภัยนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งคือหนังสือที่ พิมพ์โดย ชาติกอบจิติ เป็นหนังสือซีไรต์ทั้งสองเล่ม double ซีไรต์คนแรกของไทยนะครับ คือเล่มคำพิพากษากับ เวลาปกใหม่ นะครับมีคนถามหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าซื้อไปหรือยังนี่คือหนังสือใหม่ที่เพิ่งวางและต้องการเน้นนะครับ แล้วพอ หลังจากล็อกกลางเสร็จเราก็จะมา ล็อกซ้ายนะครับ ล็อกซ้ายนี่เป็นหนังสือใหม่ แต่ไม่ใช่ใหม่สุดนะครับหนังสือใหม่เราจะจัดตามหมวดหมู่นะครับ จะตามหมวดหมู่ที่ขอแนะนำพิเศษก็คือ สองชั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่เขียนหรือแปลโดย นะครับ แดนอรัญแสงทอง นะครับ เรารู้อยู่ว่าเขาเป็นนักเขียนนักแปลมาก่อน แต่เพิ่งรู้ว่าหนังสือ ที่เขาเขียนเขาแปลเนี่ยมีมาก ถึงขนาดนี้นะ1 2 เกือบ20 ปกนะครับ ผมตัวเองตื่นตาตื่นใจเหมือนกันว่าผลงานเขาเยอะนะคุณแดนอรัญแสงทองนอกนั้นก็เป็นหนังสือทั่วไปนี่หนังสือแปล เฉพาะ3ชั้นเนี่ยเป็นหนังสือแปล นะครับ เป็นหนังสือแปลส่วน ล็อกต่อมาเนี่ยจะเป็น หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นะครับ พอดีผมส่วนตัวนี่ ชอบประวัติศาสตร์อย่างข้างบนเนี่ยเป็นภาพเก่าของเมืองบุรีรัมย์นะครับส่วนชั้นหนังสือ1 2 3 4เป็นเกี่ยวกับหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับ แล้วก็เล่มที่อยากแนะนำที่สุดก็คือ หนังสือเล่มโตของอาจารย์ดร.รังสรรค์นะครับเดี๋ยวหลังแลหน้านะครับซึ่ง ต้องชมสำนักพิมพ์นะ กล้าพิมพ์หนังสือรูปเล่มใหญ่แบบนี้เหมือนเอนโคไซคลอพีเดีย ครับสำนักพิมพ์ทับหนังสือของคุณสุเมธนะครับ เป็นหนังสือที่น่าอ่านแล้วเราจะรู้ว่า ดร.รังสรรค์นี่ดร.ทางเศรษฐศาสตร์แต่ท่านมีความสนใจและ ลึกซึ้งกับทุกเรื่องนะครับเรื่องหนังเรื่องวรรณกรรมนี่เรื่องการเมืองก็จะเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ โบราณเมืองโบราณกับสารคดี นะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่อง เมืองไทยเก่าๆนะครับต้องสารคดี นะครับ ส่วนอีกต่อมานี่ก็เป็นหนังสือแนววิชาการนะครับพวกรัฐศาสตร์พวกประวัติศาสตร์ของต่างประเทศ นะครับ ถัดมาเป็นแนว how to แนว how to เนี่ย มีผู้นำของ Oh my God นะครับ how to แบบใหม่นะ คือเน้นจิตใจภายใน
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณภายในนะครับแล้วก็เรื่องจีนศึกษา เรื่องจีนศึกษา สุดท้ายเรื่องธรรมะนะครับ เรื่องธรรมะแล้วก็มีของเพื่อนกัน ของ ต้องแนะนำพิเศษนะ เป็นหนังสือทางอีสาน ของสำนักพิมพ์ชวนนิยมเนี่ยโดยมีคุณปรีดาเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ ทำมาครบ100 เล่มแล้ว นะครับเนื้อหาเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ภูมิวัฒนธรรมของภาคอีสานเป็นหลัก แต่มีของภาคใต้ด้วยนะ แต่ต้องชมเชยว่า เขามีความอดทนในการพิมพ์หนังสือแนวนี้ ทางอีสานนี่เป็นหนังสือรายเดือนทำมาแล้ว100 เดือน100 เล่มนะครับสามารถมาดูเล่มย้อนหลังได้ที่นี่นะครับ เรามีเกือบครบ นะแต่บางเล่มอาจจะขาดไปบ้างนะครับ ทางอีสานต้องให้การสนับสนุนนะครับ ความมุ่งมั่นในการทำงาน อาจจะเข้ามาในร้านนี่ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นแผงหนังสือเก่านะครับหนังสือเก่านี่มีแต่เป็นหนังสือเล่มเริ่มแต่หนังสือเล่มแล้วก็แมกกาซีนนะครับจะมีแมกกาซีนย้อนหลัง ดิฉัน พลอยแก้มเพชร แพรว แล้วก็อิเมจ นะครับนี่คือแมกกาซีนที่เราอ่านแล้วก็ เสียดายไม่กล้าเอาไปชั่งกิโลขาย ถ้าคนมาซื้อเราจะขายในราคา ถูกๆนะครับถูก ส่วนชั้นนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับสารคดีการเมือง และก็ How to นะครับ เป็นหนังสือเก่าย้อนหลังไป30 ปีนะครับเป็นของ สำนักพิมพ์ต่างๆนะครับแล้วช่วงนี้นี่อยากแนะนำไว้อ่าน อันนี้หนังสือส่วนตัวเอามาขาย อำนาจและยุทธวิธีใช้ความรุนแรง สร้างสันติด้วยมือเรานะเป็นหนังสือเก่าที่ผมมาอ่านเสร็จเอามาขายนะครับ ขายตามราคาเล่มต่อมาเป็นหนังสือวิชาการด้านต่างๆด้านสุขภาพด้านเลี้ยงลูกนะครับเพศศึกษาอาหารแล้วก็จะมีหนังสือกองหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือ เป็นหนังสือวิชาการที่ผมสะสมนะครับ ของดร.ชัยนันท์สมุทรวณิช นะครับเราก็โพสต์ขายอยู่นะครับ โพสต์ขายสามารถมาดูได้นะครับ ส่วนนี้เป็นหนังสือทางภาคอีสาน เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นแล้วก็ประวัตินักเขียนอีสานนะครับ รวมทั้ง ประวัติและผลงานของเปื้องวรรณศรี นักเขียนอีสานชาวสุรินทร์นะครับ นี่เป็นหมวดนวนิยาย หมวดนวนิยาย หมวดภาษาอังกฤษ เช่น พจนานุกรมนะรวมทั้ง หนังสือคลาสสิกของภาษาอังกฤษ ที่น้องคารามาซอฟเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ ซื้อมาตั้งใจจะอ่านแต่อ่านไม่เคยจบ เพ <laughs> ราะอ่านยากมาก อ่านภาษาไทยดีกว่า แล้วก็จะมี หนังสือแอคชั่นเกี่ยวกับ เรื่องบู๊พูดง่ายๆนะ ซึ่งสมัยนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะพิมพ์เนี่ยนะครับแปลโดย คุณสุวิทย์ขาวปลอดเป็นหนังสือที่ พิมพ์เมื่อปี ประมาณ 2530 กว่าๆนะรวมทั้งเรื่องนี้ ที่พิมพ์โดย สำนักพิมพ์เสียด ยานอารยะ
เป็นนิยายวิทยาศาสตร์
เรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ หาซื้อไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีเรื่องของ เจ้าพ่อกฎหมายของอเมริกา ผ่านตามไหมครับ เรื่องแปลของอเมริกา เรื่องจีนศึกษา นะครับนี่เป็นหนังสือเก่า มีอีกนิดนึงก็คือหนังสือภาษาไทย นะครับหนังสือภาษาไทยทั้งคู่มือสอบเอนทานของอาจารย์ธเนศ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่พิมพ์แล้ว สมัยก่อนนี่เป็นหนังสือที่เด็ก จะเอนทานนี่ต้องอ่านทุกคนนะครับติวไทยเอนทานหนังสืออ่านนอกเวลา รวมทั้ง ฉันทลักษณ์ไทยในการเขียน นะครับเหลืออยู่ไม่กี่เล่มมันเป็นหนังสือเก่าที่เราขายไม่หมดนะครับ มีทั้งหนังสือเก่าหนังสือใหม่ นะ และใหม่ล่าสุด <laughs> ใหม่ล่าสุดครับก่อนหน้าที่เราจะมาร่วมกับมูลนิธิวิชาหนังสือกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยในการทำโครงการ Book Passport เนี่ย ผมอยู่ในเครือข่ายของร้านหนังสืออิสระนะครับ คนที่ชวนผมมาอยู่ในเครือข่ายร้านหนังสืออิสระคือคุณเรืองเดช ผมมาเข้าปีที่2นะครับ ทำการเข้าปีที่2นี่มีการทำกิจกรรม จะมี ด้วยเขาเรียกอะไร ด้วยกิจกรรมอะไรก็ได้ ตามความถนัดของแต่ละร้าน ผมก็จัดเรื่องเสวนาเกี่ยวกับหนังสือที่เราถือว่าเด่นที่สุดในปีนั้นเช่น ปีแรกเนี่ยผมพาคนเขียนเกี่ยวกับ เรื่อง ภูเขาไฟ ในเมืองไทย คนเขียนคนนี้ เป็นนักวิชาการของกรมธรณีวิทยาเป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็เชิญมาพูดนะครับ สองแล้วก็เชิญฝรั่ง เป็นชาวอเมริกันเนี่ยมาอยู่บุรีรัมย์ตั้งแต่ปี 2512 ก็เชิญมาเล่าถึงบุรีรัมย์ในปีที่เขามา ปีที่ 3 ปีที่ 4 เราก็จัดอีก แต่หลังจากปีที่ 4 เนี่ยกิจกรรมของร้านเครือข่ายหนังสืออิสระก็ไม่มี แต่พอมาปีนี้ มูลนิธิวิชาหนังสือนะที่มี คุณมกุฎอรดีเนี่ยเป็นคนดำเนินงานนะก็ชวนให้มาทำโครงการ Book Passport นะครับโครงการ Book Passport นี่เราจะมีง่ายๆนะครับว่า ถ้าต้องการหนังสือเล่มเล็กๆเนี่ย Book Passport เนี่ยเพื่อเป็นที่ระลึกประทับตาเวลาไป ร้านหนังสือ ที่อยู่ในโครงการเนี่ยก็จะมีสแตมป์แล้วเราสามารถ ไปได้ทั่วประเทศนะครับประมาณ40 ล้านใช่ไหมครับที่ผมจำได้นะครับเล่มเล็กเนี่ย ปกติตอนแรกเราจะขายใช่ไหม10 บาทแต่ตอนนี้ แจกนะครับสองถ้าซื้อหนังสือ คราวเดียวเนี่ย300 บาทก็จะมีสมุดบันทึกโควิด ให้หนึ่งเล่มเป็นสมุดที่ไม่มีเส้นบรรทัดนะสำหรับให้เราโน้ตนั่นโน้ตนี่นะครับ แล้วการเป็นสมาชิกหนังสือเดินทางหรือ Book Passport เนี่ยมันดีตรงที่ว่า เราก็จะเอา ทะเบียนที่ประจำในหนังสือ Book Passport เนี่ย ไป ดำเนินการจับฉลากเพื่อจะมอบ หนังสือเก่าและพอครบปีแล้วก็จะมีบัตร จับฉลากไปเที่ยวนะครับผมว่า มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เราอาจจะลืมร้านหนังสือ บ้างไม่เคยเดินเข้ามาสองเรามัวแต่สั่งหนังสือทางออนไลน์นะแต่ร้านหนังสือที่ยังเปิดขายอยู่เนี่ย ก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุก มาทำกันนะครับ ก็ชักชวนนะให้เดินเข้าร้านหนังสืออีกรอบหนึ่งหลังจาก ไม่ได้เข้าร้านหนังสือนานนะครับ ร้านหนังสือน้ำพุบุ๊คสโตร์ นับถึงวันนี้เนี่ยเราเปิดมาเกือบ 40 ปีนะครับ จากวันแรกเมื่อปี 2524 ครั้งแรกเลยเราอยู่หลังสถานีรถไฟ ปัจจุบันเราอยู่ที่ถนนธานี ถ้าถามว่าอยู่ส่วนไหนของถนนธานี เวลามาเราก็บอกรถรับจ้างก็ได้นะครับว่ามาตรงสี่แยกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มาก็จะเห็นนะครับสองร้านเราเปิดทุกวันไม่มีหยุด เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ส่วน การสอบถามเรื่องทางเรื่องหนังสือมาหรือยังต่างๆเนี่ยให้โทรมาถามที่เบอร์โทรศัพท์บ้าน ของเบอร์ 044 611 813 นะครับ แล้วของส่วน ไอ้ที่อยู่ใน Facebook เราก็มีหน้าเพจอยู่นะน้ำพุทูเดย์นะครับใช้คำว่าน้ำพุทูเดย์ก็ จะหมายถึงว่าเป็นน้ำพุวันนี้นะครับ เราจะมีปักหมุดอยู่นะครับเปิดดูก็จะเจอนะครับ เราเป็นร้านหนังสือย่อมต้องการ คนซื้อหนังสือ แต่คนซื้อหนังสือที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ยคือคนที่เดินเข้ามา ร้านเราร้านน้ำพุ เดินไปที่แผงเลือกหนังสือ หาหนังสือที่ตัวเองต้องการหรือหาหนังสือที่เราอยากอ่านที่สุดนะครับ การร้านหนังสืออยู่ได้ถ้าถามผมว่า ขายให้ห้องสมุดเยอะๆดีไหมผมว่าดีแต่มันไม่ใช่วิญญาณของร้านหนังสือร้านหนังสือต้องมีคนมาเดินดูมาหยิบ มาอ่านนะครับ อยากได้หนังสือเก่า เรื่องต่างๆนี่ผมว่า ผมมีเยอะที่สุดผมมีเยอะที่สุดให้เลือกนะครับมีทุกแนว นะครับมีทุกแนวแม้แต่ แนวเพศศึกษา แนวเลี้ยงลูก แนววิธีการพูดนะครับ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับเหล้าเบียร์ก็มีขาย นะ เขาพูดเรื่องเบียร์หน่อยนะครับ มีสองส่วนในร้านผมเนี่ยที่ ผมยังไม่ค่อยเจอที่ร้านอื่นนะ ร้านผมนี่จะโชว์กระป๋องเบียร์ต่างประเทศ เบียร์ต่างประเทศมันดียังไง รสชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเบียร์ไทยหรอกแต่เราชอบดีไซน์กล่อง กระป๋องเบียร์
เป็นงานศิลปะ
เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับและอันที่สองที่ผมไม่ค่อยเจอที่อื่นคือ เอาภาพสมัยเก่ามาโชว์ด้วยนะครับ ผมเชิญชวนว่า ถ้าใครสะสมกระป๋องเบียร์อย่างผมใครชอบ ภาพเก่าย้อนยุคของเมืองตัวเองโดยเฉพาะเมืองบุรีรัมย์เนี่ย มาดูได้นะครับแต่เราไม่ได้โชว์มากเพราะที่มันจำกัดนะ มาคุยเรื่องประวัติศาสตร์เมืองบุรีรัมย์ ได้เลย
พี่ว่าอยู่ทุกวัน
ครับอยู่ทุกวันนะ ผมอยู่ทุกวัน ไม่มีวันหยุดยกเว้นนะจะไปธุระส่วนตัวนานๆครั้งเลยนะครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับขอบคุณที่มาเยี่ยม